อ่ะเช้านี้ครับผม เราก็จะมาต่อกันด้วยท่ายืนครับ ของเช้าวันที่ สิบแปด วันอังคารที่ สิบแปด นะครับผม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์แปดห้าสิบ นาทีแล้วครับผม อ่ะท่ายืนผมจะใช้ตัวลูกกลิ้ง จะแนะนำลูกกลิ้งตัวนี้ก่อน นี่ไม่ใช่แนะนำให้ไปซื้อนะครับ แนะนำว่าถ้าใครมี ลูกกลิ้งที่มีสปริงครับ ถ้าเล่นท่ายืนไม่ค่อยดีนะครับผม เพราะว่าช่วงสปริงเขาจะแคบ เหมาะสำหรับการเล่นท่าเบสิกท่าคุกเข่านะครับ เพราะว่า วงสปริงจะแคบ ผมเคยเล่นจนสปริงขาดนะครับ ถลายนะครับ อาจได้รับบาดเจ็บได้ จะทดลองเล่นให้ดูครับผม มันมุมสปริงมันแคบนะครับ นี่ครับ ผมทิ้งยาวๆอย่างนี้เพราะว่าสปริงเขาแคบครับ นะครับ แต่เขาดีตรงที่ มีสปริงช่วยดันกลับมาครับ นะครับ เล่นไม่ดีครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ลูกกลิ้งแบบธรรมดาดีกว่านะครับ สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เล่นเป็นประจำ มีแต่ได้กลับได้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ